กำลังถวายพระเขา
บ่พากันอยู่ซื่อๆเลย ก้อยนี่หัวโต
เลยเออนั่น เออ ตัวตัวยางมาก่อน
อ้าวคุณตี้กับบ่มีเว้ย
ขอบคุณนะคะ อ่า สร้างก็ปิดเครื่อง ขนมใหม่ เก๋ๆขนมใหม่โอ้น้องเก๋ๆโอ้ยน้องปากอ่านบ่ออก ขนมใหม่น้องเก๋ขอบคุณนะคะ ปาอ่านบ่ออกไหม <laughs> น้องพิมพ์ น้องพิมพ์ก็ทักทายน้องเก๋นะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็สิอยู่นี่มีโอกาสก็จังได้แวะไปหาพี่หาน้อง บ่มีโอกาสก็มื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า จักมันสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่ ภารกิจ ให้เบิ่งบรรยากาศไป นำ มื้อนี้เพิ่นก็ตักบาตร จักหน่อยเพิ่นก็สิไปทอด ไปทอดกฐิน ขอบคุณนะคะ
อ้าวพ่อแม่พี่น้องเข้ามาทางใน ครับ พร้อมย่างทั้ง ทั้งยาพายกทั้งนี้ทั้งถวายเขาขอบคุณก่อน
ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ
อะระหะโต
จ้ะเด้อ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทธกังวาลัง พุทธัสสะปูเช มะ
สาธุสาธุ
อ้าวถึงยกบาทขึ้นนึกว่ายกอันใดมันเบาๆเลย สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ขอบคุณนะคะ
สังฆัง
ขอบคุณน้องพิมพ์ขอบคุณน้องเก
อภิปูชยามะสุทินังวัตเมธานัง
๋ น้องสุสวัสดีค่ะ
อาสาวะ กยาวหัง นิพพานสังขาตังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง
มาถวายกฐินนำกันจ้ะพี่น้อง
วัตเมธานัง อาสาวะกยาวหัง นิพพานสังขาตัง
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ
โหตุ ตติยัมปิ สุทินัง
ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ
วัตเมธานัง อาสาวะ
อย่าเจ็บอย่าจน
กยาวหังนิพพานสังขาตังโหตุ อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิสปริวาลานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวาลานิปฏิคันหาตุ อมหากันเจวามาตาปิตุอาทีนังจะ ยาตกานังกาลกตานังทีครตังหิตายะสุขายะสัพเพเทวา อนุโมทันตุสัพเพเทวา อนุโมทันตุสัพเพเทวา อนุโมทามิ
สาธุ
เอาก็เพิ่มหลัง เออ
เราสิเอาตัวสัน เออ เอาตัวสัน เออ เอาตัวสันเขาตัวยาวออกไว้ติล่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เราบ่เห็น เสื้อสาดอาสนะ
โอ้ยนั่นเด็ก
เพิ่นมาใส่หัวกฐินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
ทางเว้นออก
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ
ทางเว้นออกพี่